If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ประตูลากายิงนักบุญชนะโหวตงามสุดธันวาคม อเลซองเดลากาเซตกองหน้าอาร์เซนอลฐานะคนส่งบอลตุงตาข่าย ลูกเบิกร่องใส่เซาแฮมป์ตัน เกมถล่ม 3-0 เมื่อเดือนธันวาคม คว้าตำแหน่งประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนมาครอง แต่ทั้งนี้ต้องให้เครดิตการตั้งลำจากแดนหลัง จนสามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ตามขนบของปืนใหญ่ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการระบุว่าลากาเซตได้รางวัลนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่มาเล่นในอังกฤษ เมื่อสามารถปิดจ็อบการผ่านบอลสั้นที่ต่อเป็นทอดๆ จากในด่านแอรอนแรมเดล ให้เบนไวท์ โทมัส ปาเต มาตินโอเดกาด ทาเคฮิโร่โทมิยาสึมาทางกลับขวาถึงเท้าบูคาโยซาก้า ปาดมาจุดนัดพบให้กัปตันเฟนแมนกดเสียบสามเหลี่ยมขวามือ ลากาคือผู้เล่นอาร์เซนอลต่อจากแอรอนแรมซี่ที่ได้รางวัลเดียวกันนี้เมื่อตุลาคม 2018 จากลูกตอกส้นเปลี่ยนทางตุงตาข่ายใส่ฟูแล่มทำเนียบประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น 2021-2022 สิงหาคม แดนนี่อิง แอสตันวิลล่า กันยายน แอนดรอส ทาวเซน เอเวอร์ตัน ตุลาคม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ลิเวอร์พูล พฤศจิกายน โรดี้ แมนซิตี้ ธันวาคม อเลซองเดลากาเซต อาร์เซนอล 4 สูตรแก้ไขปัญหาขาดแคลนผู้เล่นแดนกลางของอาร์เซนอลก่อนบุกเยือนสเปอร์ นักเตะอาร์เซนอลและทีมสตาฟโค้ชได้ทำการตรวจหาเชื้อที่ศูนย์ฝึกลอนดอนโคนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีก 24 ชั่วโมงสโมสรจะทราบผลการตรวจ และหากพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม จะมีจำนวนผู้เล่นไม่เพียงพอที่จะลงทำการแข่งขันตามระเบียบที่กำหนด ก็สามารถขอยื่นขอเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันได้ แต่ตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะคาดการณ์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าอาร์เซนอลจะพร้อมลงทำการแข่งขัน ด้วยขุมกำลังนักเตะที่เหลืออยู่ในตอนนี้ การที่กานิชาก้าโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมเสมอกับลิเวอร์พูล 0-0 ในคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้เขาติดโทษแบนไม่สามารถลงเล่นในเกมกับสเปอร์ได้อย่างแน่นอน จากใบแดงของชาก้าจะส่งผลกระทบทั้งการลุ้นท็อปโฟร์และการลุ้นเข้าชิงคาราบาวคัพเนื่องจากเวลานี้อาร์เซนอลจะเหลือกองกลางอาชีพแค่อัลเบิร์ตแซมมี่โลกองกาเพียงคนเดียวเท่านั้น และการเซ็นสัญญากองกลางตัวใหม่ก็ยังไม่เกิดขึ้น ดังนั้นมีทางเลือกใดบ้างสำหรับอาร์เซนอลในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้ สูตรที่ 1 แซมมี่โลกองกาจับคู่ตรงกลางกับเบนไวท์เมื่อถูกถามว่าเบนไวท์สามารถเล่นตรงกลางได้หรือไม่ ในช่วงก่อนเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลอาร์เตต้าบอกว่า มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เรามี เขาเคยเล่นตรงนั้นมาก่อน ซึ่งไว้เขาเคยมีประสบการณ์ทางการเล่นแบ็คขวา เซนเตอร์แบ็กในระบบหลัง3และกองกลางทั้งสมัยที่เล่นกับไบรตันและลีดยูไนเต็ด ครั้งล่าสุดที่เขาได้เล่นกองกลาง คือเกมที่ไบรตันแพ้แมนซิตี้ 1-0 เมื่อซีซั่นก่อน และเขาต้องทำหน้าที่ตามประกบเควินเดอะบอยขณะที่ตอนไปเล่นแบบยืมตัวที่ลีดเขาลงเล่นทุกนัดในลีก 46 เกม และเขาเคยเล่นกองกลางอยู่ 4 ครั้ง ไว้เคยให้สัมภาษณ์กับ The Atlantic เมื่อเดือนพฤษภาคมปีก่อนว่า ในการฝึกซ้อมผมมักที่จะฝึกซ้อมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง ตั้งแต่ที่ผมเริ่มไปที่นั่น ผมฝึกซ้อมกับคาวินฟิลิป ดังนั้นผมได้เห็นสิ่งที่เขาทำและเรียนรู้จากเขาในทุกวัน ส่วนในเกมผมยืนอยู่ด้านหลังเขา เมื่อเวลาที่ผมต้องลงเล่นตรงนั้น ผมรู้ว่าผมต้องทำอะไร แต่กับอาร์เซนอลไว้ยังไม่เคยเล่นในบทบาทนี้มาก่อน และเขาจะเล่นร่วมกับโลกองก้าได้อย่างไร แน่นอนว่าบ่อยครั้งที่เขาจะขยับขึ้นมาจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ขึ้นมาจ่ายบอลตรงกลางสนาม แต่เมื่อต้องยืนในตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วระหว่างเขากับโลกองก้าใครจะเล่นเป็นหมายเลข 8 ตอนที่กานิชาก้าเล่นกับโลกองก้า ชาก้าจะขยับดึงขึ้นสูง ขณะที่โลกองก้าน่าจะยืนในตำแหน่งที่ต่ำกว่า ซึ่งด้วยการที่ไว้เป็นนักเตะที่มีความมั่นใจเวลาที่ครองบอล และมีความสามารถในการอ่านเกมที่ดีเยี่ยม รู้สึกเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผล ถ้าจำเป็นต้องใช้งานเขาในตำแหน่งนี้ แต่การที่ขยับไว้ขึ้นมา แน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก รอบโฮลดิ้งจะเป็นคนที่จะมาทำหน้าที่แทน แต่เขาไม่ได้มีความสามารถในการออกบอลแบบที่ไว้ทำได้ อาร์เซนอลจะสูญเสียรูปแบบในการบิวอัพจากแดนหลังไปอย่างแน่นอน สูตรที่ 2 โลกองก้าจับคู่กับคาลัมแชมเบอร์ คล้ายกับไว้แชมเบอร์มีประสบการณ์ในการเล่นแบ็คขวา เซนเตอร์ และกองกลางตัวรับ สมัยที่เขาถูกปล่อยไปให้ฟูแล่มยืมตัวไปใช้งานในซีซั่น 2019-2020 เขาลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ไป 22 ครั้งจาก 33 เกม ที่ลงเล่นให้ทีมเจ้าสัวน้อย เขาเคยกล่าวในเดือนธันวาคม 2020 ช่วงเวลาของผมที่ฟูแล่มมันมหัศจรรย์มาก ผมได้เรียนรู้เยอะในการเล่นในตำแหน่งกองกลาง ผมเข้าใจบทบาทของมิดฟิลด์ทั้งเวลาที่มีบอลและไม่มีบอล การสื่อสารที่จำเป็น แน่นอนการได้เรียนรู้ในตำแหน่งอื่น มันช่วยทำให้คุณได้พัฒนาขึ้น ถ้าอาริต้าเลือกที่จะส่งแชมเบอร์มาเล่นกองกลาง ซึ่งเขาจะเหมาะกับการเล่นเป็นตัวตัดเกม โดยมีโลกองก้าที่ขยับขึ้นมาเล่นเบอร์ 8 แต่การจะใช้แชมเบอร์ได้นั้น ก็ต้องดูว่าทาเคฮิโร่โทมิยาสึจะสามารถฟิตกลับมาลงเล่นได้หรือไม่ เพราะเวลานี้เองอาร์เซนอลก็ไม่มีผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเช่นเดียวกัน สูตรที่ 3 เปลี่ยนระบบการเล่นไปเลย มิเกลอาริต้าเคยพยายามทดลองจะเล่นในระบบ 4-3-3 อยู่หลายหนในซีซั่นนี้ อย่างในช่วงต้นซีซั่นที่ไปเยือนเบอร์ลี่ในเดือนกันยายน รวมถึงล่าสุดที่ใช้สมิธโรกับโอเดการ์ดในบทบาทคู่เบอร์ 8 โดยมีกองกลางตัวรับยืนอยู่หลังพวกเขา ในเกมที่ชนะซันเดอร์แลนด์ 5-1 ในลีกคัพรอบก่อนรองชนะเลิศ อย่างไรก็ตามผลการทดลองให้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีนัก และตรงกลางเผยให้เห็นช่องโหว่หรือจะใช้ระบบการเล่นเดิม แล้วหากสมิธโรฟิตกลับมาลงเล่นได้ ก็ขยับเขาลงมาต่ำก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล เพียงแต่ถ้าสมิธโรคู่กับโลกองก้า จะไม่มีคนที่มีความโดดเด่นเรื่องเกมรับเลย แตกต่างหากจะใช้ไว้หรือแชมเบอร์ที่ดูจะเป็นทางเลือกที่ง่ายกว่า หรืออีกวิธีหนึ่งคือการปรับเปลี่ยนไปใช้ระบบหลัง 5 แบบที่พวกเขาใช้เป็นการเฉพาะกิจที่แอนฟิลด์เมื่อคืนก่อน เพื่อลดจุดอ่อนในการขาดแคลนกองกลางอาชีพ อย่างไรก็ตามอาริต้าไม่ได้ใช้แผนนี้มาตั้งแต่ที่บุกชนะเชลซีเมื่อปลายซีซั่นก่อน และหากเลือกได้เขาก็จะไม่ใช้แผนนี้ สูตรที่ 4 ใช้ดาวรุ่งทดแทนไปเลย แน่นอนว่าต้องมีเสียงกลดาหากจะใช้งานนักเตะดาวรุ่งขึ้นมามีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ กับเกมที่สำคัญแบบนี้ ซึ่งได้เห็นมาแล้วกับผลการแข่งขันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าไม่ง่ายสำหรับการดันดาวรุ่งขึ้นมา และหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น พวกเขายังต้องการความช่วยเหลือจากนักเตะรุ่นพี่ และจะทำให้รู้สึกว่าพวกเขาสามารถเล่นได้ผ่อนคลายมากขึ้น และด้วยแรงกดดันของเกมที่กำลังจะมาถึง มันหนักหนากว่าเกมกับฟอเรสต์หลายเท่าตัว นี่น่าจะเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆสำหรับมิเกลอาริต้าที่จะใช้งานชาลีปาตินโยหรือซาร่าอูลาสสองกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปี ที่เป็นคู่กลางตัวหลักของทีมU23 โหม่วงรับข้อเสนอ 58 ล้านปอนด์คายวลาโฮวิชไปปืน สโมสรฟิออเรนติน่าใกล้ตอบรับข้อเสนอจากอาร์เซนอลเพื่อซื้อกองหน้าอย่างดูซานวลาโฮวิชภายในตลาดมกราคม 2022 ด้วยมูลค่า 58 ล้านปอนด์ราว 70 ล้านยูโร รายงานจากลารีพับบิก้าว่าวลาโฮวิชคือผู้เล่นตามโปรเจกต์ระยะยาวของปืนใหญ่ หลังจากหมดยุคสองเก๋าอย่างปีแอร์อเมริกโอบามยองที่พยศทีม ส่วนอเลซองเดลากาเซตปล่อยหมดสัญญาสิ้นซีซั่นปัจจุบัน หากทุกอย่างลุล่วงก็ต้องให้เครดิตกับผอ.เทคนิคเอดูกัสปา และเจ้าของสโมสรตระกูลโคเอนเก้เพราะตามตื้อดาวเตะวัย 21 ปีตั้งแต่ซีซั่นก่อนที่สร้างผลงาน 33 ประตูรวมทุกรายการ ทว่ายังไม่กล้าจ่ายแพง กระทั่งเห็นความสม่ำเสมอบวกพัฒนาการซีซั่นปัจจุบันทำให้อนุมัติซื้อ สอดคล้องการให้สัมภาษณ์อาริต้าที่กล้ายอมรับว่าจอมีหน้าใหม่ ณ จุดที่เป็นตอนนี้ขุมกำลังยังเล็กไป เราดำเนินการมองหาตัวเสริมในตลาด บอสแปนิชกล่าวก่อนเกมพบสเปอร์ 16 มกราคม ทีมจัดเต็มศักยภาพทุกรอบตลาด ทั้งเจ้าของสโมสร บอร์ด เอดูและผม พวกเราต่างดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน ส่วนเรื่องว่าสามารถทำสำเร็จหรือไม่นั้น ต่างกรรมต่างวาระ มันไม่ได้ขึ้นกับเราทั้งหมด ณ ตอนนี้เรายังไม่จ่อเซ็นหน้าใหม่ นอกจากวลาโฮวิชตลาดรอบนี้อาร์เซนอลก็โยงกองกลางอาโตเมโลจากยูเวนตุสด้วย